สวัสดีครับ และนี่คือ Make It Happen ครับ เรื่องราว Amazing ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับเอ่อเมื่อเทปที่แล้วเนาะเราได้พูดคุยเกี่ยวกับเอ่อภาพรวมของในในเชิงของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกลงไปครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ SSRU DLP ครับหรือว่า SSRU Digital Learning Platform ครับครับผมและวันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากทั้งสองท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบ SSRU DLP ของเรานะครับ ท่านแรกนะครับก็คือท่านอาจารย์ดรพิมพลอยธีรสถิตธรรมครับท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศครับและท่านที่สองนะครับคุณรุจิโรจน์กังเจริญสัมพันธ์นะครับนักวิชาการเกี่ยวกับเทคโนโลยีครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาทั้งสองกันเลยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เจอกันแล้วนะวันนี้นะครับ
โอ้
โอเค ไม่ อยากรู้อะไร อยากรู้อย่างเดียวเลย อยากรู้เรื่องเดียวคือเรื่องของ SSRU DLP นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาถามแทนบุคลากรหลาย ๆ ท่านนะครับว่า SSRU DLP ของเราคืออะไรมีประโยชน์ยังไง และจะช่วยสนับสนุนคนในองค์กรของเราได้อย่างไรบ้างนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเริ่มจากพี่พลอยขออนุญาตเรียกพี่พลอยนะฮะกับขออนุญาตเรียกพี่เอ็มนะครับ
โอเค
คือเรื่องของ SSRU DLP มีที่มาที่ไปอย่างไงบ้าง เล่าให้น้องฟังหน่อย
ก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยเรา มีนโยบายอยู่แล้วจากท่านผู้บริหารระดับสูงแล้วในการที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยเราให้เป็นไปในทิศทางที่เป็นการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการกำหนดนโยบายหรือว่าทิศทางในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยประกอบกับว่ามันมีวิกฤตการณ์ที่มันช็อกโลกอยู่วิกฤตการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะบอกว่าเราเรียกว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตแต่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเรามองว่ามันเป็นโอกาสนะคะในในการที่เราจะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่
อืม
มัน ทันสมัยขึ้นหรือว่ามันทำให้กระบวนการการทำงานของเรามันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น วิกฤตการณ์นั้นเนี่ยก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าเราทุกคนก็เหมือนแบบ
อ่า
ช็อกไปเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ ต้องบอกว่าแรกๆมันอาจจะเป็นการยากที่เราจะปรับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าร้านค้าปิดประเทศล็อกดาวน์มหาวิทยาลัยปิด มันก็ทำให้การทำงานการดำเนินงานหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันถูก freeze ไว้ มันหยุดชะงักทันทีแต่ก็ต้องบอกว่าจากวิกฤตนั้นเองเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เหมือนปรับตัวเนาะแล้วก็สู้กับวิกฤตมันได้แล้วมันก็ทำให้เห็นได้ชัดว่าดิจิทัลมันเข้ามา disrupt
อืม
การทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตของเราอย่างชัดเจนแล้วมันก็
ครับ
เป็นโอกาสโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่ ในการที่เราจะเปิดใจรับหรือมีมีการปรับเปลี่ยนอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณสถานการณ์เหล่านั้นเหมือนกันที่ทำให้ อ่าตัว S S R U Digital Learning Platform เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาที่อาจจะต้องบอกว่าเราไม่ได้ใช้เวลามากนัก แต่ว่ามันแบบ
อืม
มัน make it happen ได้ใน
อ่า มันเกิดขึ้นจริงๆอืม
ระยะเวลาใช่ในในในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่อ่าเราจะต้อง
ครับ
ด้วยนโยบายที่มีด้วย ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย มันก็เลยช่วยทำให้เป็นแรงผลักดันในการขับเคลื่อนและทำให้เกิดตัวแพลตฟอร์มตัวนี้เกิดขึ้น
อืม พูดง่ายๆก็คือว่า S S R U D L P เนี่ยไม่ได้เกิดจากอ่าอะไรที่มันเลิศหรูอลังการ แต่ว่ามันเกิดจากวิกฤตที่มันเกิดขึ้นจริง ทุกคนประสบกับปัญหานั้นจริงๆ
อ่า
ก็เลยเกิดมาเป็น S S R U D L P จนถึงปัจจุบันนี้เลยเอ่อพี่เอ็มครับใน part ของการปฏิบัติงานจริงหลัง S S R U D L P เนี่ยตอบโจทย์คนใช้งานจริงขนาดไหนพี่
ก็อย่างที่อาจารย์พลอยแจ้งนะครับผมก็คือ เราตอบโจทย์ในเรื่องของ วิกฤตการณ์นะครับที่ที่เราได้รับผลกระทบมานะครับก็คือเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับตัวระบบ SSRU DLP นะครับก็จะเข้ามาช่วยในการเรียนการสอนของอาจารย์นะครับให้อยู่ในรูปแบบของแพลตฟอร์มการเรียนการสอนแบบผสมผสานนะครับก็คือสามารถรองรับได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite นะครับผม
อืม แล้วในภาพของอ่ะอย่างพี่พลอยเนาะเป็นอาจารย์ด้วยแล้วก็แล้วก็ทำหน้าที่ในการดูแลและรับผิดชอบ
อ่า
S S R U D L P ด้วยเนี่ย ความยากในการที่จะเปลี่ยน อาจารย์หนึ่งคนให้มาใช้ S S R U D L P อ่ะ
อืม
มันคืออะไรพี่
อืม
ยากไหม
ยากไหม ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นหนึ่งใน โจทย์ที่ท้าทายนะ
อืมอืม
ยิ่งสำหรับแบบคนไอทีหรือแบบหน่วยงานของเราที่แบบโดยปกติเนี่ยเราสัมผัสอยู่กับเทคโนโลยีเนาะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยต้องบอกว่าการที่แบบ มันจะขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีอ่ะ อยู่ดีๆเราจะให้เทคโนโลยีมันขับเคลื่อนเองมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันต้องอาศัยแรงผลักดันแรงเสริมหรือแม้กระทั่งการยอมรับ แล้วที่สำคัญเลยที่บอกว่ามันขาดไม่ได้เลยมันคือการยอมรับแล้วการเปิดใจจาก user ทุกๆฝ่าย
อืม
ที่ที่จะต้องจริงๆถามว่า user เป็นปลายทางไหมบางบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ย user มันเป็นปลายทางและเป็นเรื่องของการที่แบบว่าทำมาก่อนทำมาเสร็จอ่ะเอาไป test เอาไปอะไรแล้วก็เอาไปใช้ เนี่ย user เป็นปลายทางแต่จริงๆต้องบอกว่าในใน อ่า scope ของการพัฒนาหรือการ develop software หรือเทคโนโลยีอะไรขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้มองว่า user เป็นปลายทาง
อืม
แต่เราจริงๆ user เนี่ยคือต้นทางหรือต้นน้ำของเราเลยด้วยซ้ำ ทุกแพลตฟอร์ม ทุกๆเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกพัฒนาหรือถูกออกแบบมาเนี่ยมันควรจะต้องได้รับ ข้อคิดเห็น
อ่า
หรือความต้องการใช่จาก user ก่อน
อืม
รวมไปถึงในในระหว่างที่เรามีการเก็บข้อมูลรวบรวมความต้องการต่างๆอ่ะมันก็จะเป็นในเรื่องของการทำความเข้าใจ ในหน้างานในความต้องการของ user ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดเองทำเอง มันก็จะได้แพลตฟอร์มในในแค่รูปแบบ ที่เราตีกรอบไว้อ่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หรือว่าหรือว่าแบบสามารถเอาไปใช้งานได้จริง
อืม ครับ อ่ะ เราได้ข้อมูลมาเนาะ เราเก็บข้อมูลเก็บ Data นู่นนี่นั่นจาก User มาหมดแล้ว แล้วเราคิดว่าการออกแบบครั้งเนี้ย ผมขอถามพี่เอ็ม พี่เอ็มคิดว่าการออกแบบ SSRU DLP เนี่ย ตอนเนี้ยตอบโจทย์คนใช้งานไหมพี่
อ่าครับก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงแรกที่เราได้ทำการพัฒนาระบบนะครับแล้วก็ได้ลงไปทำการ training ให้กับอาจารย์ผู้สอนนะครับในรูปแบบ on-site ของแต่ละคณะนะครับก็คือเราก็ได้ทำการเก็บ requirement ต้องยอมรับว่าในในช่วงแรกอะครับอาจารย์มันก็ ยังไม่ได้ตรงกับความต้องการทั้งหมดนะครับแต่เมื่อเขาได้ลองใช้ลองทดลองใช้นะครับลองอบรมเนี่ย อาจารย์เขาก็จะมีไอเดียต่างๆมาให้เราว่าเฮ้ย ลองเพิ่มฟังก์ชันนี้สิเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของการสอบหรือมีตัวช่วยให้อาจารย์ไหมในเรื่องของการตรวจคำตอบหรืออ่าเกี่ยวกับทำอะไรก็ได้ที่ให้ระบบมาใช้งานได้มากยิ่งขึ้นครับซึ่งตอนนี้เราลงไปทุกคณะเลยครับอาจารย์แล้วก็เก็บข้อมูลมาค่อนข้างครบถ้วนแต่ถามว่า requirement ที่เราได้มาทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เราก็ยังพัฒนาได้ไม่ครบเพราะเราก็เราก็ต้องดูว่า requirement ตัวไหนเร่งด่วนหรือจำเป็นหรือเป็นประโยชน์กับอาจารย์ผู้สอนจริงๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็กำลังขับเคลื่อนพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องครับผม
ซึ่งต้องบอกงี้ว่าอันนี้ผมต้องคุยกับท่านผู้ชมด้วยเนาะว่าจะบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกใช้แล้วมันไม่ feel free เลยไม่ enjoy เลยมันอาจจะไปทางนั้นไม่ได้เพราะว่ามันก็จะให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน วันสองวันมันก็อาจจะไม่ได้นะฮะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราอยากจะพูดคุยกับทุกคนก็คือว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นก็คือว่าทางสำนัก ไอ ที เนี่ย เราได้พัฒนาระบบนี้อย่างต่อเนื่องพัฒนาจากอะไรพัฒนาจากความต้องการของผู้ใช้งานและ user จริงๆซึ่งก็คิดว่าเนาะคิดว่าโดยที่แบบไม่ได้จินตนาการแบบเพ้อฝันเนาะแต่คิดว่าในวันหนึ่งครับในวันอันใกล้มันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะสามารถ SSRU DLP เนี่ยจะสามารถตอบโจทย์อาจารย์ทุกท่านได้ใกล้เคียงความเป็นจริงและสามารถเกิดประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับตอนนี้ใครยังไม่เคยใช้ลองใช้ดูก่อนเนาะแล้วทีนี้จะได้มาคอมเมนต์กันได้เนาะ feedback กันได้ว่าอันนั้นดีอันนั้นไม่ดีนะครับทางคนปฏิบัติงานและคนออกนโยบายเนี่ยก็จะได้ทำได้ถูกจุดและถูกต้องนะครับ
ก็จริงๆพี่อาจจะแบบอ่ะขยายประเด็นของพี่เอ็มเนาะว่าเราไม่เคยมองว่ามันเป็นเอ่อความยุ่งยากเลยแต่เรามองว่ามันเรากลับมองว่ามันดีซะอีกมันช่วยทำให้มันเติมเต็มแพลตฟอร์มตัวเนี้ยที่มันทำแล้วมันจะเอาไปใช้งานได้จริงมันไปแก้
ครับ อืมอืม
pain point แก้ปัญหาในหลายๆอย่าง
อืม
รวมไปถึงไปใช้แล้ว happy ทุกคน happy อ่ะทุกคนรู้สึกว่ามันสะดวกสบายขึ้นมันตอบโจทย์
อ่า อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็แพลตฟอร์มเนี้ยจริงๆเราโชคดีทีมงานโชคดีที่แบบเออเราได้องค์ประกอบเหล่านี้มาแล้วพอเราพัฒนาไปแล้วก็อย่างที่พี่เอ็มบอกเลยว่าเราไม่ได้หยุดแค่ว่าโอเคจบวันนี้ปุ๊บใช้เสร็จฉัน
อืม พอแล้ว
ปิด
อาปิดจ็อบไม่ใช่
พับกระเป๋าอ่าไม่ไม่ใช่แล้วแต่ว่าเราก็ยังมีการลงไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆ
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่พี่เอ็มบอกเลยว่าบางอย่างถ้าเรามองว่าคือด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเวลามีจำกัดทรัพยากรมีจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการเราน้อมรับทั้งหมดเลยแต่เราจะต้องมาทำการวิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ย
อา
issue ไหนประเด็นปัญหาไหนความต้องการไหนต้องแก้ไขก่อน
อา
หรือสามารถแก้ไขได้โดยเร็ว
ครับ
อ่ะแล้วก็อันไหนที่อาจจะยังแก้ไขไม่ได้แต่เราก็จะพยายามหา solution
อืม
เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้มันตอบโจทย์ความต้องการของ user มากที่สุดหรือว่ามันใกล้เคียงกับอ่า behavior หรือสิ่งที่
อา
user ต้องการมากที่สุด
อืม ตอบโจทย์คนใช้งานทั้งในกลุ่มของบุคลากร แล้วก็อย่างที่บอกว่า ดี แอล พี เนี่ยไม่ใช่แค่บุคลากรอย่างเดียว ก็รวมถึงนักศึกษาด้วยนะครับก็ตอนนี้นะฮะก็มีคำถามที่หลาย
ใช่ นักเรียนนักศึกษาด้วยใช่
ๆ คนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า SSRU DLP ของเราเนี่ยครับพี่พลอย มันแตกต่างจากของเดิมที่มีมันนมนานอย่างไรครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย SSRU เอ่อ ดี แอล พี หรือว่า SSRU Digital Learning Platform นะคะมันมีความแตกต่างจากระบบ แอล เอ็ม เอส หรือระบบ e-learning อื่นๆค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเกิดจากการที่เราเก็บ requirement จากบุคลากรข้างในจากนักศึกษาจาก stakeholder ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวระบบเนี่ยมันจะมี อ่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่มันสอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนของเรา มีฟีเจอร์ต่างๆที่อ่ามันครอบคลุมการจัดการเรียนการสอนภายในมหาวิทยาลัย แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยคือตัว SSRU DLP เนี่ยมันมีการร้อยเรียงแล้วก็เชื่อมโยงกับระบบต่างๆของมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราอาจจะเคยใช้ระบบหรือโปรแกรม e-learning สำเร็จรูปข้างนอก อันเนี้ยหรือที่ในลักษณะที่เป็น Open Source เนี่ยเราอ่ามันก็อาจจะไม่ได้มีความสะดวกสบายเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราตัว SSRU DLP เนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงอยู่กับตัวระบบทะเบียนของมหาวิทยาลัยเนาะซึ่งเราก็ใช้เทคนิคหรือเทคโนโลยีในเรื่องของการเชื่อมต่อ
อืม
เอ พี ไอ ในการที่จะฟีดข้อมูลหรือว่า Data จากระบบทะเบียนที่นักศึกษาได้ทำการลงทะเบียนแล้วเนี่ยเข้ามาสู่ตัวแพลตฟอร์ม SSRU DLP เลยโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้หนึ่งเลยคือรวดเร็วเนาะลดระยะเวลาหรือความซับซ้อนในการทำงานสองเลยก็คือเรื่องของความถูกต้องแม่นยำของข้อมูลต่างๆ เพราะว่าเราเชื่อมโยงกันแบบ auto มัน automate แล้วทุกอย่างมันก็จะถูกไหลหรือถูก flow มาตาม คือมันเป็นระบบที่บูรณาการการเรียนการสอนทั้งในรูปแบบที่เป็นแบบ on-site มันก็มีฟีเจอร์บางอย่างที่สามารถ ตอบโจทย์กับการเรียน onsite
อืม
อ่าการเรียนออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ SSRU DLP ก็มีฟีเจอร์ที่ cover ครอบคลุมทั้งหมด หรือแม้กระทั่งการเรียนการสอนในลักษณะที่เป็น High Flex Learning ก็สามารถเอา SSRU DLP อะไปเอาไปใช้แล้วก็เป็นการผสมผสานการเรียนการสอนในลักษณะที่เป็นแบบ High Flex หรือว่า Hybrid ได้
อา
ค่ะ
แล้วทีนี้ครับ เมื่อกี้ฟังดูแล้วก็ดูรู้สึกว่ามันจะง่ายขึ้นเนาะ
อืม
ทีนี้ถ้าพูดถึงในเชิงฟังก์ชันนะครับ ในนี้ขอถามพี่เอ็มแล้วกันเนาะ
ครับ
เพราะเป็นคนออกร่วมออกแบบมาด้วยนะครับ
ครับ
ในเชิงฟังก์ชันเนี่ยมันมีอะไรที่ในในเชิงของ ผมไม่มั่นใจว่าอันเนี้ยเนาะใน SSRU DLP เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเอ่อบุคลากรและนักศึกษามีกลุ่มไหนไหมครับ ที่สามารถเข้าสู่แพลตฟอร์มนี้ได้บ้าง
ก็นอกจาก สอง กลุ่มแรกก็จะมีกลุ่มของบุคคลภายนอกครับผมที่สามารถเข้ามาใช้ระบบของเราได้ครับ โดยอาจจะเป็นในเรื่องของ
อ่า
short course ต่างๆ ที่เราจะทำการเปิดในอนาคตนะครับผม
อ๋อซึ่งจะมีshort course ที่เข้ามาสามารถเรียนแล้วก็ได้รับเอ่อ certificate ไป
ใช
ใช่
อ่า ที่นี้โดยหลักๆแล้วในตัว SSRU DLP นะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ เพื่อหลายๆ คนที่กำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้กำลังตัดสินใจหรือว่ากำลังงงๆอยู่ว่าอ่ะสรุปมันคืออะไร มีอะไรให้ฉันทำได้ที่มันง่ายขึ้นบ้างครับ
อืม
ตัวแพลตฟอร์ม SSRU DLP นี้ก็คือจะรองรับกิจกรรมหลากหลายรูปแบบครับผมไม่ว่าจะเป็นการเรียนสดผ่าน video conference การเรียนผ่านวิดีโอ on demand การส่งงานผ่านระบบและรับ feedback จากอาจารย์ผู้สอน การทำข้อสอบผ่านระบบ SSRU DLP นะครับที่ดึงมาจากคลังข้อสอบนะครับในตัวระบบเองนะครับ รวมไปถึงการดูความก้าวหน้าของการเรียนในแต่ละวิชานะครับ ว่าในแต่ละวิชาเนี่ยนักศึกษาได้คะแนนเก็บเท่าไหร่แล้วนะครับ วิชาไหนได้คะแนนน้อย ควรเน้นไปที่วิชาไหนก่อนนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการวางแผนการเรียนของนักศึกษาเองนะครับ โดยการเรียนการสอนในแต่ละหัวข้อนะครับ จะถูกร้อยเรียงกันตาม journey การเรียนการสอนนะครับ ที่อาจารย์ผู้สอนเนี่ยได้ทำการออกแบบไว้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับอาจารย์ผู้สอนนะครับ หลังจากที่มีการจัดเก็บคะแนนมาเรียบร้อยแล้ว ระบบนะครับจะทำการตัดเกรดโดยอัตโนมัติให้อาจารย์เลยนะครับ โดยที่อาจารย์ไม่ต้องไปรวมคะแนนใน Excel แล้วนะครับ
อา ก็คือง่ายขึ้น
ตัวนี้ก็จะช่วย ง่ายขึ้นครับ
ง่ายขึ้นในเชิงของการทำคะแนนได้ง่าย ต้องบอกว่าง่าย ง่ายขึ้นในหลายมิติเนาะ ทั้งในกลุ่มของนักศึกษาเองที่เข้ามาใช้ลงทะเบียนเอยก็ง่ายขึ้น สำหรับคนที่ใช้งานจริง ๆ อย่างเช่น กลุ่มอาจารย์หรือบุคลากรก็ support สนับสนุนเรื่องนี้ง่ายขึ้น แล้วก็สำหรับบุคคลทั่วไปก็ใช้ได้นะครับ SSRU DLP Digital Learning Platform นะครับ เมื่อสักครู่เราได้พูดคุยกันมาสักพักนึงนะฮะถึงฟังก์ชันนะครับ แล้วก็แนวคิดทีนี้ครับ ผมอยากรู้ส่วนสุดท้ายแล้วครับพี่พลอย แล้วก็พี่เอ็มครับ อยากจะรู้ว่าในอนาคตครับ เรามอง SSRU DLP หรือว่า SSRU Digital Learning Platform ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ อ่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดำเนินงานของในเรื่องของคอนเซปต์หรือว่าการพัฒนาตัว SSRU DLP เนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อเราขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็อย่างที่อาจารย์บูมบอกว่าเราไม่ได้แบบทำเสร็จแล้วเราก็ปิดจ็อบ
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็แยกย้าย
แยกย้ายไม่ใช่
เนาะแต่เราก็ยังมีการเก็บ requirement ตลอดเวลา แล้วก็มีการเอามาวิเคราะห์แล้วก็พัฒนา เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแนวโน้มหรือทิศทางในการที่จะพัฒนาต่อยอดมันเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าในการพัฒนาเนี่ยเราก็จริงๆมันมีอีก
อืม
requirement อีกเยอะที่เราอาจจะยังตอบโจทย์ได้ไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มันตอบโจทย์ทุกคนให้ได้มากที่สุด ที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีมันเปลี่ยนรวดเร็วเนาะแล้วมันก็มี issue มีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยในในฐานะที่ SSRU DLP เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยี มันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ ไอ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็เป็นเทรนด์ของ เอ ไอ ว่าอ่ะ เอ ไอ มันมีกระแสเข้ามาเยอะ เราก็จะมีการวิเคราะห์ว่าเอ้ย เอ ไอ มันจะมีประโยชน์อะไรบ้างล่ะ ถ้าเราจะเอา เอ ไอ มาใช้สำหรับกระบวนการจัดการเรียนการสอน เราก็อาจจะเห็น SSRU DLP ที่ฉลาดขึ้น
อืม
สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมผู้เรียนได้ลึกซึ้งขึ้น
อืม อืม
หรือถึงขนาดสามารถพยากรณ์หรือแนะแนววิธีการเรียนหรืออาชีพให้กับผู้เรียนได้อะอย่างแม่นยำ
ครับ
หรืออาจจะเป็นการช่วยแนะนำผู้สอนวิเคราะห์พฤติกรรมการเรียนแนะนำผู้สอนในการที่ปรับปรุงรายวิชา หรือวิธีการสอนให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะเอามาในการวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบเพื่อพัฒนาต่อยอด แล้วก็ต้องบอกว่าความต้องการมันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้วแหละ ยังไงทีมก็เชื่อว่ามันจะมี requirement เข้ามาให้เราเก็บอยู่เสมออยู่แล้ว
อา อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของทีม ไอ ที ที่คอย support ทุกคนในองค์กรอยู่แล้วว่าเฮ้ยเรายินดีนะสำหรับทุกๆ requirement แล้วเราจะเอามาวิเคราะห์พัฒนาปรับปรุงให้ระบบอันเนี้ยมันสมบูรณ์มากที่สุด
อืม
เพื่อให้มันแบบ
ครับ
เกิดขึ้นให้ได้
อา แล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ใน พาร์ต พี่เอ็มล่ะครับ ในมุมมองพี่เอ็มล่ะ ในอนาคตเราอยากจะเห็นอะไรจากตรงนี้ครับ
ครับผมผมเชื่อว่าเข้าใจว่าในช่วงแรกนะครับมันก็จะเป็นช่วงที่เราทดลองใช้นะครับผมก็อนาคตเราก็อยากจะเห็นอาจารย์ทุกคนนะครับได้ใช้ระบบอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับทาง
อืม
ไอ ที เองก็อยากจะเป็นส่วนช่วยนะครับในการ support อาจารย์นะครับให้ใช้งานระบบได้เต็มประสิทธิภาพนะครับก็คือถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถ
อา
สอบถามทาง ไอ ที ได้เลยยินดี support เต็มที่ครับผม
อา เพราะเราต้องการที่จะพัฒนามันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ เอ่อ ทุกท่านก็คือว่า SSRU DLP มันไม่ใช่โครงการประจำปี ทำเสร็จแล้วก็ปิดจบไม่ใช่ครับ แต่ SSRU DLP เนี่ยมันให้นึกภาพเหมือนกับ I- iOS กับ Android ที่มันมีการอัปเดตเวอร์ชันตลอดเวลา
อืม
ถ้านึกภาพไม่ออกนึกถึงตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันต้องถูกการถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่งนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ happen ในสวนสุนันทาของเรานะครับ นั่นก็คือ SSRU DLP นั่นเองนะครับ Digital Learning Platform อยากรู้อยากลองใช้อยากรู้ว่าเป็นยังไง คลิกเข้าไปครับ SSRU DLP นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับ ท่านอาจารย์ดรพิมพลอยธีรสถิตธรรมนะครับ พี่พลอยของเรานะครับ แล้วก็พี่รุจิโรจน์กังเจริญสัมพันธ์นะครับ หรือว่าพี่เอ็มนะฮะ ก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ค่อนข้าง Amazing กับ Make It Happen ครับสวนสุนันทา วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอ่อถ้าพูดถึงระบบ SSRU DLP นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องจัดการเรียนการสอนสำหรับอาจารย์สำหรับนักศึกษานะคะ ซึ่งมีประโยชน์ทั้งอาจารย์อัปโหลดไฟล์นะคะ YouTube คลิป ให้นักศึกษาเนี่ยสามารถเรียนได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็น On-site ออนไลน์ On Demand
แล้วก็ข้อดีก็คือเราจะสามารถที่จะเช็คระบบในการที่เด็กเข้ามาใช้งาน มีเด็กคนไหนเข้ามาบ้าง ก็จะมีในตัวของเปอร์เซ็นต์การเข้ามา แล้วก็ในส่วนของการส่งเกรดก็ง่ายขึ้น เพราะว่าเราสามารถใช้ระบบในการส่งเกรดได้เลย แล้วก็ลิงก์กับที่ อาร์ อี จี ได้เลยค่ะ
ระบบเนี้ยค่ะสามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ข้อมูลก็มีการลิงก์แล้วก็เชื่อมโยงกับส่วนต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถช่วยในเรื่องของการปฏิบัติงานนะคะทำให้การปฏิบัติงานนั้นเกิดความสะดวกขึ้น แล้วก็มีความคล่องแคล่วมากขึ้น
SSRU DLP เนี่ยนะครับผมที่ผมที่มันดีกว่าของของเดิมเนาะตรงที่สีสันสวยงามแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบมากก็คือเรื่องของการจัดการผลการเรียนนะเพราะว่าตัวนี้มันตัดเกรดให้เลยแล้วก็ลิงก์กับระบบ อาร์ อี จี นะครับแล้วก็คิดว่าความผิดพลาดในการส่งเกรดเนี่ยมันอาจจะน้อยลงในเรื่องของการรวมคะแนน
ในส่วนของ SSRU DLP นะคะ ก็ในส่วนที่หนูใช้เนี่ยจะใช้ในการดาวน์โหลดเอกสารการเรียน แล้วก็เรียนระบบออนไลน์ แล้วก็มีเรียนในห้องได้ เรียนออนไลน์ได้ เป็นระบบควบคู่ค่ะ ในส่วนตัวนี่หนูคิดว่ามันใช้งานสะดวกสบาย คือเราสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้เลยทันที อาจารย์เขาจะโหลดไว้ให้ เราสามารถเช็คชื่อเข้าเรียนได้ อาจารย์จะเห็นการเคลื่อนไหวของเรา เราสามารถส่งการบ้านได้ทันที แบบว่าไม่ต้องเข้า Google Classroom เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าต้องรอโหลดนู่นนี่นั่นไหนจะพื้นที่เต็มในไดรฟ์เต็มอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าในการส่งงานนะครับผมก็ สามารถส่งได้เลยครับไม่ต้องเอามาส่งให้ถึงมือ หรือว่าถ้าเราอยากจะเช็คงานที่เราเคยส่งไปแล้วก็ไม่ต้องไปรอถามอาจารย์ครับผมหรือว่ารอให้อาจารย์ตอบก็สามารถเช็คได้เลยครับ
ปกติผมก็ใช้ SRU DLP บ่อยมากครับ ติดตามการส่งงานครับ
ครับผมใน SRU DLP สำหรับฟีเจอร์ที่ชอบเป็นพิเศษนะครับ จะเป็นการส่งงานต่างๆ ข้างในภายในระบบครับผม